มาแบบเงาเงานะครับหงอยหงอยนะครับ เหลือแค่นี้นะ
ครับ
ไปจอดกันตรงไหน
จอด
ฮะ
ตรงงานนิ้ว
งานงิ้ว
ครับ
ได้จอดไปข้างในข้างในไหม
ข้างในข้างใน
ไปกันกี่คน
สี่คน
สี่คน
ไปสี่คนรถสองคันให้ยืมรถไปเมื่อคืนนะครับนี่ สรุปนะครับ ท่อหายนะครับ นี่ มันจะไม่ถอดง่ายได้ยังไงเพราะว่ามันมีน็อตแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอดน็อตตัวเดียวเบอร์สิบสองมันก็ดึงออกคอท่อมันก็ไปหาซื้อใหม่จะไปยากอะไรใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ ท่อหายนะครับเมื่อคืนนะครับนี่ ไปเที่ยวงานงิ้วนะครับ เออ ปอนไปเอาท่อเก่ามาใส่ก่อนเร็วข้างใน นี่ไปเที่ยวงานงิ้วนะครับประคนชัยนะครับท่อหายนะครับเนี่ย เออกุ้ยถอดมา อ่าพากันถอดมา แอ เบอร์สิบสี่คันนี้ อืมเดี๋ยวไปหาน็อตให้ ออกปอนเอียงรถให้หน่อย อืม เออ เอา เออเอา อยากได้ก็ไม่บอกใช่ไหมปอนจะให้ฟรีๆเลยใช่ไหมต้องขโมยกันใช่ไหม เออ อ่าถอดมา
ขี่รถล่องยังไง
ไม่อยู่ในนี้หรือมันจะกลับมาอยู่ ไม่ขี่รถล่องเข้าใจไหมพี่ ไปทั่วประเทศไทย ไปทุกที่อะที่ให้ไปส่ง
อ๋ออันนี้ทำไมขันไม่ได้จ้ะ
อืม เอาลูกบล็อกเลย เบอร์สิบสี่ ถอดถอดไม่ถึงห้านาทีตอนตัวนั้นอ่ะแป๊บดึงออกใช่ไหมปอนแป๊บเลยอ่ะ กะอยู่ว่ายังไงท่อก็ต้องหายแน่นอน กำลังคิดอยู่ว่า ท่อหายไหมวะ หายจนได้ เอาแกะมา ตัวเก่าแล้วแหละ เออ อืม มันไม่มีสเตย์พักเท้าเนาะมันถอดปุ๊บเดียวมันก็ได้เนาะดึงดึงหางออกเนาะก่อนเนาะถ้าแบบนี้มันมันยาวเนาะมันดึงยากเนาะ อืม
มันดึงไม่ได้เลยมันต้องถอด
เอออันนั้นมันดึงแค่ถอดแค่น็อตตัวนั้นออกปุ๊บดึงปลายออกไป
นั่น
คอท่อมันไปหาซื้อที่ไหนก็ได้ ไม่กี่บาท
มันน่าจะคิดว่าจีนด้วย
อืม
มันรั่ว
เออพอ อ่ะ เออเอา อ่ะวางลงมาก่อนนู่นยิงเลยเอาโอสุกะยิงเลยนี่ นี่เฮ้ยนู่น ดูเด้อ พอพอเอาตาดูมันรั่วไหม ดีนะมีท่อสำรอง เอาปูดไว้
ยาไม่รู้
อ่าไม่รั่วโอเค อ่า เออนี่ ดีละ ยันกันมาใช่ไหมเมื่อคืน อ่า ไปสองตัว ทำท่อลูกพี่หายนะเอง